สวัสดีครับผมหมอหมี จากศูนย์ตรวจโรค V Health Lab พัทยา หรือจากทางช่อง YouTube หมอหมีฟรีสไตล์ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปความรู้เกี่ยวกับการตกขาวในผู้หญิงนะครับว่า หลักๆมีกี่ประเภทและสาเหตุที่ทำให้เกิดการตกขาวในผู้หญิง มีมาจากอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าตกขาวคืออะไรนะครับตกขาวก็คือการที่มีน้ำหรือของเหลวหรือสารที่มีลักษณะเป็นก้อนเป็นแผ่นนุ่มๆหรือเหลวออกมาทางช่องคลอดผู้หญิงนะครับ โดยที่ไม่ใช่เลือดจากประจำเดือนสำหรับการตกขาวในผู้หญิงก็จะมีหลักๆประมาณสัก6ประเภทนะครับ ขาวที่1ก็ตกขาวจากเชื้อแบคทีเรียนะครับเป็นเชื้อแบคทีเรียที่ก่อโรคทำให้เกิด การตกขาวนะครับ อาทิเช่นเชื้อหนองในแท้นะครับเชื้อโกโนเรียหรือเชื้อหนองในเทียม หรือเชื้อแบคทีเรียที่ชอบฉวยโอกาสนะครับ ทำให้เกิดอาการตกขาวได้นะครับลักษณะของตกขาวจากเชื้อแบคทีเรียก็จะมีลักษณะขาวออกเหลืองนะครับ อาจจะมีลักษณะเหมือนนมข้นเลยก็ได้และจะมีอาการปวดท้องร่วมด้วยนะครับมีกลิ่นนะครับจากเชื้อแบคทีเรีย สาเหตุก็คือผู้หญิงได้รับเชื้อมาจากการมีเพศสัมพันธ์เป็นหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นเชื้อโกโนเรีย เชื้อหนองในแท้ตัวนี้นะครับหรือเชื้อหนองในเทียมนะครับหนองในเทียมก็คือเชื้อแบคทีเรียที่ไม่ใช่เชื้อโกโนเรีย ไม่ว่าจะเป็นเชื้อคลามิเดียหรือเชื้อพวก ฉวยโอกาสที่ผมพูดไปนะครับพอ มีการติดเชื้อตัวอื่นในช่องคลอดเสร็จเชื้อฉวยโอกาสก็จะ มาร่วมด้วยนะครับทำให้มีตกขาวนะครับสมมุติว่าเราเป็นแผลในช่องคลอดนะครับมีการอักเสบเชื้อฉวยโอกาสก็จะมาเจริญเติบโตในช่องคลอดเรานะครับทำให้เป็นปัญหามีการตกขาวได้สำหรับการรักษา ตกขาวหรือติดเชื้อแบคทีเรียนะครับก็จะรักษาตามโรคนะครับว่าอาจจะฉีดยาหรือกินยาหรือสอดยานะครับขึ้นอยู่โรคที่เราเป็นหรือเชื้อตัวไหนนะครับ เชื้อแบคทีเรียรักษาได้นะครับตกขาวที่2คือตกขาวจากเชื้อรานะครับลักษณะการตกขาวก็จะมีลักษณะออกมาเป็นเม็ดแป้งหรือเป็นเม็ดเล็กๆลักษณะสีขาวออกเขียวนะครับ หรือถ้าเป็นเยอะอาจจะมีน้ำออกมาจากช่องคลอดเลยนะครับแล้วก็อาการ ก็จะคันภายในช่องคลอดหรือคันบริเวณปากช่องคลอดนะครับ เวลามีเพศสัมพันธ์ก็จะทำให้เจ็บๆแสบๆคันๆในช่องคลอดนะสำหรับสาเหตุการติดเชื้อราในช่องคลอดนะครับทำให้เกิดอาการตกขาวหลักๆก็คือ1นะครับเกิดจาก เราใช้แคฟรีหรือผ้าอนามัยแผ่นบางทุกวันนะครับทำให้ อุณหภูมิมันสูงเชื้อราเจริญเติบโตได้ง่ายนะครับหรือ2เกิดจาก ชอบสวมกางเกงฟิตๆรัดๆนะครับทำให้อากาศถ่ายเทไม่สะดวกอุณหภูมิสูง ก็ทำให้เกิดเชื้อราได้ 3 มีการใช้น้ำยาอนามัยล้างช่องคลอดทุกวันนะครับทำให้เชื้อแบคทีเรียประจำถิ่นตายนะครับทำให้เชื้อราเข้าไปเจริญเติบโตได้ง่าย กลายเป็นตกขาวนะครับ สาเหตุต่อไปที่ทำให้ตกขาวจากเชื้อราก็คือมีการฉีดน้ำล้วงล้างเข้าไปในช่องคลอดนะครับทำให้เชื้อราที่อยู่ในน้ำหรือภายนอกเข้าไปสู่ในช่องคลอดเราทำให้ตกขาวเชื้อราได้ อีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้ตกขาวจากเชื้อราก็คือจากน้ำลายนะครับ น้ำลาย ทำให้มีตกขาวจากเชื้อราได้นะสำหรับการรักษาตกขาวเชื้อราก็ขึ้นอยู่กับปริมาณหรือการเป็นมากเป็นน้อยนะครับ เป็นมากไอ้ต้องทั้งกิน ทั้งสอดยาฆ่าเชื้อรานะครับ ถ้าเป็นน้อยแค่สอดยาก็พอ 3 ก็คือตกขาวก่อนหรือหลังเป็นประจำเดือนนะครับ ก่อนเป็นประจำเดือนผู้หญิงประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็จะเริ่มมีตกขาวนะครับ ลักษณะตกขาวก็จะเป็นเม็ดแป้งละเอียดนะครับ ขาวนะครับ ไม่มีกลิ่นแต่อาจจะมีปริมาณมากหน่อยนะครับ ไม่มีอาการอะไรข้างเคียงมากนะครับ แล้วก็ตกขาวหลังมีประจำเดือนนะครับ ลักษณะตกขาวก็จะออกสีลักษณะขาวออกสีน้ำตาลนะครับ มีเลือดปนก็เลยทำให้มีสีนะครับ แล้วอาจจะมีกลิ่นร่วมด้วยนะครับ ซึ่งลักษณะตกขาวก่อนและหลังมีประจำเดือนก็จะหายไปเองนะครับ ร่างกายก็จะมีระบบการจัดการ ให้หายไป 4. ตกขาวจากการมีฮอร์โมนเพศหญิงมากเกินไปนะครับ ลักษณะการตกขาวก็จะเป็นเม็ด เป็นเหมือนเป็นแป้งละเอียดนะครับ มีปริมาณเยอะหน่อยไม่มีกลิ่นนะครับ ฮอร์โมนเพศหญิงมาจากไหนครับทำไมถึงให้มีตกขาวครับสาเหตุก็เกิดจากการกินฮอร์โมนเพศหญิงมากเกินไปอาทิเช่น การกินยาเพื่อให้ผิวพรรณสวยงาม ใช้ในการรักษาสิวนะครับ ก็จะทำให้ฮอร์โมนเพศหญิงมีมากนะครับ หรือ มีการใช้สมุนไพรกินอาหารสมุนไพรเพื่อให้ มดลูกกระชับ มีหน้าอกสะโพกใหญ่ หรือง่ายๆก็คืออกฟูรูฟิตนะครับ ก็จะทำให้มีฮอร์โมนเพศหญิงมากเกินไปนะครับทำให้มีตกขาว หรือเราเป็นคนที่มีฮอร์โมนเพศหญิงมากนะครับ อาจจะสังเกตจากหนึ่งละเรามี หน้าอกมีสะโพกที่ใหญ่นะครับ ก็บ่งบอกได้ว่าเราอาจจะเป็นคนที่มีฮอร์โมนเพศหญิงมาก 5. ตกขาวจากการแพ้ในช่องคลอดนะครับ ก็จะมีลักษณะตกขาวออกมาเป็นสีเหลืองนะครับ มีเยอะหน่อยนะครับ ก็อาจจะมีอาการแสบๆคันๆร่วมด้วยนะครับ อาการแพ้มาจากไหนครับ ผู้หญิงบางคนอาจจะแพ้น้ำอสุจินะครับ เมื่อมีเพศสัมพันธ์แล้วมีการหลั่งภายในนะครับ อาจจะแพ้น้ำอสุจิ แล้วก็ทำให้มีตกขาวได้ หรือ มีการแพ้ถุงยางอนามัยบางยี่ห้อนะครับ เวลามีเพศสัมพันธ์แล้วสวมถุงยางอนามัยทำให้ ตกขาวหลังจากที่มีเพศสัมพันธ์ บางคนอาจจะแพ้สบู่ทำความสะอาดช่องคลอดนะครับ ปากช่องคลอดนะครับทำให้มีอาการแพ้ได้นะครับทำให้เกิดมีตกขาวจากการแพ้ 6. การตกขาวจากอาหารนะครับ หรือบางคนบอกว่าแพ้อาหารนะครับ เวลากินเข้าไปแล้วทำให้มีตกขาวนะครับ ก็ เกิดจากความเป็นกรดเป็นด่างในช่องคลอดเราเปลี่ยนไปนะ อาหารที่ชอบทำให้ผู้หญิงมีตกขาวก็อาจจะเป็นพวกอาหารประเภทของหมักดองนะครับ ปลาร้าผักดองนะครับ หรือ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ พวกเบียร์นะครับ ก็ทำให้มีตกขาวได้ หรือบางคนอาจจะแพ้พวกอาหารทะเลนะครับ กินอาหารทะเลเข้าไปแล้วก็จะมีตกขาวนะครับ หรือบางคนอาจจะแพ้พวกอาหารตระกูลถั่วนะครับ กินถั่วลิสง กินเมล็ดแตงโม แล้วทำให้มีตกขาวนะครับ อันไหนที่เราทานแล้วเราปรากฏว่าเรามีตกขาวเราควรที่จะเลี่ยงนะครับ ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ค่อยๆลดลงนะครับ อาการตกขาวก็จะหายไปเกิดจากการแพ้ สรุปการตกขาวของผู้หญิงสาเหตุหลักๆก็มาจาก 1. ตกขาวจากเชื้อแบคทีเรียนะครับ 2. ตกขาวจากเชื้อรา 3. ตกขาวก่อนหรือหลังมีประจำเดือนนะครับ 4. ตกขาว เนื่องจากมีฮอร์โมนเพศหญิงมากเกินไป 5. ตกขาวจากการแพ้นะครับ 6. ตกขาวจากอาหารนะครับ อาจจะมีตกขาวอันอื่นเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับอายุตัวอย่างการตกขาวจากเชื้อพยาธิในช่องคลอดก็ได้ครับ ถ้าชอบก็ฝากติดตาม ทางเพจหมอหมีหรือทางช่อง YouTube หมอหมีฟรีสไตล์ขอบคุณครับ